นักข่าวนะครับเป็นอาชีพที่ต้องนำเสนอข่าวตีแผ่ความจริงของสังคมนะครับที่สำคัญต้องเป็นกลางฮะและการเป็นนักข่าวภาคสนามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะนักข่าวเขาก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ไปสถานที่จริงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีการไปสแกนสถานที่ก่อนจะถ่ายทำแล้วก็ตามแต่วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันคือพี่หน่วงที่อยู่ในโลกเกมนะครับมาดูกันครับว่ามีตัวละครจากเกมเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีทั้งหมด2 tier ทั้ง2 tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใครรวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ Member โดยเฉพาะนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผม Frank West จากเกม Dead Rising ครับ Dead Rising เนี่ยเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแนวสยองขวัญนะครับที่พัฒนาโดย Capcom ครับเกมนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของซอมบี้และการเอาชีวิตรอดในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับแฟรงค์เนี่ยแกเป็นตัวหลักของเกมนี้ครับและแกก็เป็นช่างภาพของทีมข่าวนะครับที่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งครับเขาจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปสำรวจเมืองนั้นด้วยตัวเองครับเมื่อแฟรงค์มาถึงเนี่ยแกก็พบว่าเมืองนี้ถูกซอมบี้ยึดครองครับแกติดอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่เป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเนื้อเรื่องของเกมครับจะดำเนินไปตามเวลา 72 ชั่วโมงครับซึ่งแฟรงค์จะต้องค้นหาความจริงของเบื้องหลังการระบาดของซอมบี้และต้องช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ในห้างในขณะที่เขานะครับต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้จำนวนมากและตัวละครที่มีเจตนาไม่ดีนะฮะเช่นกลุ่มโจรและคนบ้าต่างๆที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์นี้นะฮะความสนุกของเกม Dead Rising นะครับอยู่ที่การใช้อาวุธที่หลากหลายในการต่อสู้กับซอมบี้ครับซึ่งแฟรงค์นะครับก็สามารถใช้อุปกรณ์และของใช้ต่างๆที่พบในห้างเป็นอาวุธได้ครับไม่ว่าจะเป็นไม้เบสบอลนะฮะเลื่อยไฟฟ้าไปจนถึงของใช้ในครัวเรือนนะครับนอกจากนี้ตัวเกมยังมีองค์ประกอบของเวลาที่ต้องบริหารจัดการให้ดีครับเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตตามเวลาที่กำหนดครับในที่สุดพี่แฟรงก์ก็ต้องเผชิญกับความจริงที่น่าตกใจครับกับเบื้องหลังการระบาดของซอมบี้และแกต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดจากห้างไปให้ได้ก่อนที่ทหารนะครับจะมาปิดกั้นพื้นที่และทำลายหลักฐานทั้งหมดผมคือแฟรงค์พลังช้าง My Upsher จากเกม Outlast Outlast นะครับเป็นเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดเกมนี้นะฮะมีบรรยากาศที่น่ากลัวและเน้นความรู้สึกของผู้เล่นผ่านการเล่นในมุมมองบุคคลที่1ครับผู้เล่นจะรับบทเป็นพี่หน่วง My Upsher นะฮะ พี่ไมค์เนี่ยแกเป็นนักข่าวอิสระนะฮะที่ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดนะครับที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งไอโรงพยาบาลนี้นะครับมันตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลของรัฐโคโลราโดครับด้วยความอยากรู้และต้องการเปิดโปงความจริงครับไมค์จึงตัดสินใจแอบเข้าไปในโรงพยาบาลตอนกลางคืนครับเมื่อเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับไมค์ก็พบว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่รักษาผู้ป่วยครับแต่มันยังเป็นสถานที่ที่ทำการทดลองลับที่ผิดกฎหมายและไอการทดลองที่ผมกล่าวมานะครับมันก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและรุนแรงครับพวกเขานะฮะได้ไล่ตามและฆ่าทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลครับไมค์เนี่ยไม่มีอาวุธในการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เลยครับเขามีเพียงแค่กล้องวิดีโอที่ติดตั้งไฟฉายอินฟราเรดผู้เล่นต้องใช้กล้องนี้นะครับในการสำรวจพื้นที่ค้นหาหลักฐานระหว่างการสำรวจโรงพยาบาลนะครับไมค์เนี่ยก็พบกับตัวละครที่มีเอกลักษณ์หลายตัวเช่นคริสวอลเกอร์นะครับยักษ์ใหญ่ที่ตามล่าผู้เล่นตลอดเกมและดร.เทรเกอร์นะฮะนักวิทยาศาสตร์บ้าคลั่งที่ทำการทดลองผิดจรรยาบรรณเนื้อเรื่องจะค่อยๆเปิดเผยความจริงของเบื้องหลังการทดลองลับที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลและความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติครับไมค์ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากและทำทุกวิถีทางเพื่อหาทางออกจากโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้ครับและในขณะที่เขาค้นพบความจริงเขาก็ต้องพบกับชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นะฮะมันก็เป็นจุดหักมุมที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับทำให้ตัวเกมจบลงอย่างน่ากลัวนะครับถ้าไม่ติดว่าผมเป็นทนายนะผมเตะปากพวกคนในโรงพยาบาลไปแล้ว Harvey Miller จากเกม The Occupation เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวสืบสวนและผจญภัยที่พัฒนาโดยค่าย White Paper Games เหตุการณ์ในเกมนะครับเกิดขึ้นตอนปี 1987 ประเทศอังกฤษครับณเวลานั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยความไม่สงบทางการเมืองและสังคมครับผู้เล่นจะรับบทเป็นนักข่าวที่ชื่อ Harvey Miller ครับแกได้รับมอบหมายนะครับให้เข้าไปสืบสวนเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในบริษัทแห่งหนึ่งครับและการสืบสวนนี้ของแกนะครับก็นำไปสู่การเสียชีวิตของคนงานและการประกาศใช้กฎหมายที่เรียกว่า The Union Act ไอ้กฎหมายนี้นะครับมันจะจำกัดสิทธิพลเมืองและเพิ่มอำนาจให้กับรัฐบาลในการสอดส่องประชาชนครับในเรื่องของเกมจะดำเนินไปในเวลาจริงนะครับและผู้เล่นจะต้องสืบสวนหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิดภายในเวลา 4 ชั่วโมงของเกมครับการกระทำและการตัดสินใจของผู้เล่นจะมีผลด้านเนื้อเรื่องและผลลัพธ์ของเกมครับฮาวิต้องสำรวจพื้นที่ต่างๆของบริษัทค้นหาหลักฐานซักถามพยานและแก้ไขปริศนาเพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ถูกซ่อนอยู่ครับเกมนี้จะเน้นความสามารถในการสืบสวนและการใช้ความคิดวิเคราะห์ในการเชื่อมโยงข้อมูล ผู้เล่นสามารถเลือกวิธีการสืบสวนได้หลายทางครับ ไม่ว่าจะเป็นการแอบเข้าไปในห้องที่ถูกล็อก การล้อหลอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ หรือการเจรจากับตัวละครอื่นๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการครับ ขณะที่ฮาวิสืบสวนนะครับ เขาก็จะได้พบกับตัวละครต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญกับเนื้อเรื่องครับ เช่น ผู้บริหารบริษัท นักการเมือง นักกิจกรรม แต่ละคนก็จะมีแรงจูงใจและมุมมองที่ต่างกันออกไปครับ ผู้เล่นอย่างเรานะครับ ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลและหลักฐานที่ได้มานะครับ เพื่อเปิดโปงความจริง มึงเป็นนักข่าวหรือนักสืบวะเนี่ย ความท้าทายในเกมนี้คือการบริหารเวลานะครับ เราจะต้องทำการสืบสวนให้เสร็จภายในเวลาที่เขากำหนดครับ และทุกการตัดสินใจจะมีผลต่อเรื่องราวในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นครับ ถ้าจะเล่นเกมนี้คุณต้องวางแผนการดำเนินการอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ Kathy Rain นะครับ เป็นเกมแนวผจญภัยที่ได้รับความนิยมในด้านการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและลึกลับครับ เกมนี้มีลักษณะคล้ายกับเกมผจญภัยแบบชี้และคลิกที่นิยมในยุค 90 ครับ เรื่องราวจะเริ่มต้นเมื่อ Kathy Rain นะครับ นักศึกษาสื่อสารมวลชนที่มุ่งมั่นและมีบุคลิกที่แข็งแกร่งครับ เธอได้รับข่าวการเสียชีวิตของคุณปู่เธอครับ ปู่เธอเป็นนักบุญนะครับ ที่เธอไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แคททีนได้กลับไปยังบ้านเกิดของเธอในเมืองเล็กๆครับ เพื่อลงมาที่ศพของคุณปู่ และเธอก็พบว่าเขามีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ลึกลับ และปริศนาที่น่าสะพรึงกลัวครับ เมื่อเธอเริ่มสืบสวนการตายของเขา เธอกลับพบอีกด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองครับ ในการสืบสวนเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับวงการไสยศาสตร์นะฮะ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดปกติ และพลังเหนือธรรมชาติครับที่ส่งผลต่อชีวิตของผู้คนในเมือง การเปิดเผยนี้นะครับจะท้าทายแคทรีนและบังคับให้เธอต้องเผชิญกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว แคทรีนเรย์นะครับนำเสนอการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและน่าติดตาม รวมถึงการพัฒนาตัวละครที่ดีอีกด้วยครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ คือเกมที่เราจะได้เล่นเป็นพี่หน่วงครับ โอเคครับ ก่อนจากกันถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.